ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ อ้า โอ้ยน่ารักสุดๆเบบี้บอลลี่โอ้ยกล่องจุ่มของเราน่ารักทุกตัวเลยดูสิซื้อมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยกล่องเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยซื้อมานะแกะเสร็จไม่เคยทิ้ง เนี่ยซื้อกล่องจุ่มจนตังหมดแล้วว่าทำไงดีนะ อยากได้ตังไปจุ่มอีกจังเลยหรือเราจะเอากล่องจุ่มพวกเนี้ย มาใส่ของเล่นดูสิเนี่ยของลงของเล่นอะไรที่เรามีเยอะแยะเยอะแยะเนี่ย เอามายัดใส่กล่องจุ่มแล้วมันหลอกขายเลยดีไหมใครโชคดีเดี๋ยวได้ดินเบาไปเลยแบบนี้ ขนมนี่ก็เหลือตั้งเยอะเอาใส่กล่องจุ่มมั่วๆไปด้วยเลยดีไหมเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีมาก ทำเลยดีกว่าเดี๋ยวเอาใส่กล่องจุ่มแปะสกอตเทปวางขายนี่น้องเต่าเน่าอยู่กับเรามายี่สิบปีแล้วอ่ะไปไปส่งต่อส่งต่อกลายเป็น กล่องจุ่มสกูแพนด้า วางขายไปตรงนี้ เบบี้มอลลี่เพิ่งแกะเมื่อกี้เลย ให้ดินเบาไป สักสามสีใส่เข้าไปให้เต็มเต็ม เรียบร้อยเด็กๆนี่กำลังเห่อเลยกล่องจุ่มเนี่ยรับรองต้องหลงกลเราแน่ๆขนมนี่กินไม่หมดสักที แบ่งไปให้เด็กๆกินมั่ง ใส่ไปใส่ไป กล่องที่สามเนียวตา ต้องมีใครได้เป็ดไปบ้างนะเนี่ยเด็กๆอะชอบเล่นเป็ดทั้งนั้นแหละ นี่ก็เป็ดนี่ก็เป็ดอุ้ยลูกบีบลูกบีบเก่าของเราเอามาใส่ด้วยเด็กๆต้องดีใจแหละถึงไม่ได้อาร์ทอยได้ลูกบีบไปเด็กก็ต้องชอบ นี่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 น้องตุ๊กตา น่ารักจะตายใส่เข้าไปไม่มีใครว่าเราหรอกกล่องนี้ไหม พอไหมเนี่ย เฮ้ยเล็กเกินไป กล่องไหนนะกล่องนี้ไหมตัวสูงสูงนี่ยัดเข้าไปเลย งานนี้เรารวยแน่ เอาของเล่นเก่าเตรียมทิ้งมาใส่กล่องจุ่มขายหลอกเด็กๆแข็งเป็ดให้สามตัวคิมมอนโอ้คิมมอนนี่กล่องใหญ่มาก ใส่อะไรดีให้คนไม่รู้เนี่ยดูสิดูสิ อะไรดีล่ะเนี่ยกล่องตั้งใหญ่ๆใส่หลายๆชิ้นดีไหมนี่ดีไหมตุ๊กตาอีเกียตัวละไม่กี่สิบอ่ะใส่เข้าไปหนึ่งตัว โอ้ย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 กัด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 หืมกัดดีนักใช่ไหมนี่ลงกล่องไปเลยนี่ไปเลยไม่เก็บแล้ว เอ้ย อะไรบ้างล่ะเนี่ย โอ้นี่อ่างอาบน้ำกับตู้เสื้อผ้าใส่ลงไปด้วยนี่กล่องนี้ตั้งสี่ชิ้นแน่อ่ะอ่ะอ่ะใส่อ่างล้างหน้าไปด้วยหนึ่งอันนี่รับรองคุ้ม นี่ดูซิมีอะไรน่ามาใส่กล่องอีกไหมนะ โห แอล โอ แอล สุดที่รักอุ๊ย แมงมุมแมงมุมนี้ใส่ไปเด็กน่าจะชอบแล้วเราก็บอกได้ว่าเป็น art toy ตัวดังอีกตัวหนึ่งใส่อันนี้เลยใส่นี้เลย art toy ใหม่ art toy ใหม่
โห กล่องจุ่มสวยๆเยอะแยะเลย <gasps> อันนี้ล่ะบูบู มีคิมมอน เบบี้ทรี มอลลี่ ครายเบบี้ หู น่ารักทุกตัวเลย อยากได้อยากได้อยากได้ แต่แถวบ้านเราไม่มีร้านขายเลยเนี่ยสิ ทำไงดีนะ
หนึ่งร้อยบาทกล่องเล็กตรงนี้ ตรงนี้กล่องขนาดกลางนี่ขนาดกลางไว้ตรงนี้ เอ่อเพิ่มราคาขึ้นมานิดนึงเป็นห้าร้อยบาท เซ็ตนี้ใหญ่หน่อยของต้องเพิ่มมา ส่วนกล่องใหญ่อ่ะแกงนี้กล่องใหญ่จ้ากล่องใหญ่นี่กล่องใหญ่ ตรงนี้เลย เราใส่ของไปตั้งเยอะกล่องตัวนี้หนึ่งพันบาทส่วนกล่องนี้ ใส่ของจริงเอาไว้สักหนึ่งกล่องนี่นี่นี่เดี๋ยวเด็กมาซื้อไปจะได้หลงกลกลับมาซื้อใหม่เราจะได้เหมากล่องอื่นๆของเราไปให้หมดใส่ของจริงไปเลยปิดกล่องให้เรียบร้อย
ออกมาเดินเล่นสูดอากาศ ฮะ นั่นน้ำอะไรอะไปดูดีกว่า ฮะ กล่องจุ่มกล่องจุ่มนี่นะกำลังอยากได้อยู่พอดีเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าลูกค้ารายแรกไม่หลอกแล้ว ว่าไงจ๊ะคนสวยอยากได้อะไรเหรอจ๊ะกล่องจุ่มร้านป้ามีทุกแบบแบบไหนหายากแบบไหนแลป้ามีหมด
ลาบูบูมีไหมคะลาบูบู
มีสิจ๊ะลาบูบูป้าไม่ได้มีตัวธรรมดานะป้ามีตัว secret นี่เป็นไงหายากดูสิให้จับได้นะจับได้
โหลาบูบู หน้าตามันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย เห็นเขาฮิตกันเรามีโอกาสเจอตัวจริงแล้ว เอ๊ะ ป้าคะ ตรงนี้มันต้องเป็นพวงกุญแจเนี่ยคะทำไมมันถึงเป็นจุ๊บๆอะคะ
ก็ป้าบอกเราไงว่าของป้ามีตัว secret ตัว rare หายากสุดๆจุ๊บแบบเนี้ยมีตัวเดียวที่เขาผลิตมาเลยสนใจป้าล่ะถ้าสนใจลาบูบูตัวเนี้ยเดี๋ยวป้าให้ราคาพิเศษ
เออ หนูว่ามันแปลกๆ เดี๋ยวหนูขอดูตัวอื่นก่อนด้วยกันค่ะ
ได้เลย
อืม ตัวนี้คือตัวตรงไหนเหรอคะ
ตัวนี้แหละจ้า หายากมากตัวนี้คือเนียวตะนะคะ วางทีไรหมดทุกทีป้ามีโชว์ตรงนี้สองตัวแล้วป้ามีกล่องยังไม่เปิดอีกสองกล่อง
แต่ทำไมกล่องมันดูเปิดแล้วล่ะคะเนี่ยฉีก
อันนี้ป้าเปิดเช็คการ์ดก็เวลาป้าขนส่งมาป้าก็ต้องเปิดดูว่าของเสียหายชำรุดหรือเปล่าแล้วป้าก็แปะเหมือนเดิมนี่กล่องเหมือนใหม่กิ๊กเห็นไหมไม่เหมือนแกะเลยช่างสังเกตนะเนี่ยถึงเห็นว่าเป็นแกะเนี่ย
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเหรอจ๊ะฝั่งนี้กล่องเล็กๆป้าขายถูกที่สุดกล่องละร้อย อันนี้ขนาดกลางใหญ่ขึ้นมานิดนึงป้าก็ขายถูกอีกกล่องละห้าร้อยเท่านั้นเองส่วนตรงนี้กล่องใหญ่ได้ไปเป็นตัวตัวก็ถูกมากกล่องละพันเองส่วนลาบูบู super rare super secret เนี้ยป้าขายให้แค่ห้าพันบาทเท่านั้นแหละ
ฮะห้าพันหน้าตาอย่างเงี้ยนะป้าขายห้าพันแล้วตรงนี้เนี่ยนะป้าขายกล่องละร้อยในช็อปเขาก็สามร้อยไปแล้วเนี่ยป้าขายได้ยังไงเนี่ย
เอ้าก็ป้าขายถูกๆเพราะป้าสงสารเด็กตาดำๆไงป้าไม่ได้ขายกำไรป้ามันนั่งเล่นขายของไปงั้นแหละอย่ามาสงสัยป้านะป้าเป็นคนดีป้าไม่เคยขายของปลอมไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลย
หนูยังไม่ได้ทันว่าป้าเลยค่ะทำไมป้าถึงต้องเสียงสูงงี้ด้วยเหรอคะ
นี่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 แล้วตัวนั้นน่ะจะซื้อไหมเนี่ยมาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมาเล่นอ่ะอ่ะอ่ะเอางี้ละกันดูท่าทางหนูน่าจะตัดสินใจยากไม่รู้จะเอาตัวไหนดีป้าขอนำเสนอกล่องนี้ค่ะป้าได้มาแค่กล่องเดียวทั้งร้านมีกล่องเดียวเด็ดแน่นอน
อืม ตัวอะไรคะป้า
ตัวนี้นะคะกล่องสุ่มตุ๊กตาจากดิสนีย์แลนด์เลยนี่แล้วหนูอะเห็นท่าทางหน้าตาน่ารักเนี่ยหนึ่งพันป้าไม่ขายเอาไปเลยยี่สิบบาท ของแท้แน่นอน
ยี่สิบบาทของแท้ด้วยเหรอคะ
อ้าวของแท้สิป้ารับประกันซื้อแล้วก็เปิดกันตรงนี้เลยไหมล่ะ
อ๋อได้ได้ได้ค่ะนี่ยี่สิบบาทนี่ค่ะยี่สิบบาทดูซื้อเลย
เอาไปเลยจ้าแล้วเปิดดูเลย
โหของแท้ยี่สิบบาทคุ้มก็ยิ่งกับคุ้ม จะได้ตัวอะไรเนี่ยจะได้ตัวอะไรเนี่ย หอมด้วย <gasps> น่ารักมากเลยค่ะมากระลองแมวมาลี โหน่ารักสุดๆไปเลยค่ะยี่สิบบาทเองสุดยอดของแท้ซะด้วย
เห็นไหมล่ะของแท้ป้าบอกแล้วของแท้ทุกชิ้นถูกๆเหมาไปเลยไหมล่ะ
เหมาค่ะเหมาอย่างนี้ต้องเหมา ขายถูกกว่าท้องตลาดตั้งเยอะไม่เหมาไม่ได้แล้วค่ะ
เหมาหมดร้านเลยใช่ไหมป้าคิดเงินแป๊บนึงนะ เรียบร้อยป้าคิดราคาเหมาเหมานี่จ้าราคาเหมาเหมาหนึ่งหมื่นบาทถ้วนจ้า
หนึ่งหมื่นบาทได้หมดนี้เลยเหรอคะ
อืมได้หมดพวกกล่องสุ่มพวกนี้สิจ้าแต่ของพวกเนี้ยป้าเล่นแล้วเป็นของมือสองอย่าเอาไปเลยไม่ต้องไปหรอกพวกในกล่องอะของดีกว่านี้เยอะป้าป้าป้าเดี๋ยวป้าช่วยขนเอากลับไปให้หมดเลยหนูก็โอนเงินมาเลยจ้ะโอนเงินมา
ตืดตืดตืดเรียบร้อยค่ะป้า นี่ได้กล่องสุ่มมาเยอะเลยดูกันดีกว่า เริ่มจากอันไหนดีนะ เดี๋ยวซามดีกว่าสกูแพนด้า อี ตัวอะไรอะ มันไม่ได้อยู่ในนี้นี่มีแต่คนทำไมเราถึงได้เต่ามาเนี่ยอันนี้มันอายุกี่ร้อยปีแล้วเนี่ยทำไมถึงดูเน่าขนาดนี้ป้านี่เอาอะไรมายัดใส่แน่ๆเลยในกล่องเนี้ย แล้วก็มาหลอกเราหาถูกๆอ่ะดูอันนี้สิ เอ๊ะ อะไรอะของเล่นกระป๊อกกระแป๊กอะไรก็ไม่รู้ ไหนดูกล่องนี้สิ ตุ๊กตา แอล โอ แอล แต่ไม่เห็นจะเป็นสกูแพนด้าเลย ของเล่นอะไรก็ไม่รู้มาแอบยัดใส่แล้วมาขายเรา เอ๊ะ แมงมุมตกใจหมดเลยทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวดูกล่องใหญ่ซิว่ามีอะไรมั่งอะ ตัวอะไรอะฟันปลอมป้าหรือเปล่าเนี่ย ทำไมกล่องที่ซื้อที่ร้านป้าเป็นของแท้ล่ะ ดูซิแล้วก็หลวดตัวเหมามาซะหมด อันนี้มีอะไรมั่งเนี่ย จะเป็นดอกไม้ไหมนะเราซื้อดอกไม้คิมมอนมา ฮะ อะไรอะ อันนี้มันยี่สิบบาทเองนี่เขาขายกันข้างถนนน่ะตายแล้วป้าหลอกเราจริงๆเหรอเนี่ยอย่างน้อยมีของเล่นอะไรดีๆให้เราบ้างไหมเนี่ย โถตุ๊กตาน้อยเก่าจนหัวจะหลุดอยู่แล้ว ของแท้ของแท้ของแท้ไม่มีเลยเหรอ ตัวอะไรอะที่บีบ เอ๊ะไม่ดี อันนี้อะ ฮะเก้าอี้ เสียใจจังเลยเสียตังค์ตั้งหมื่นหนึ่งเอ้าลูกไก่ อะไรของป้าเขาเนี่ยขอให้มีของดีสักอย่างหนึ่งเถอะเอ๊ะมะม่วง เดี๋ยวเก็บไว้กินก็ได้อย่างน้อยนี้ต้องเป็นของที่เราใช้ได้แหละ เอาเอาตัวก๊อป อันนี้ต้องของแท้ของแท้ แทนที่จะมาลุ้นตุ๊กตาต้องมาลุ้นว่าของแท้หรือของปลอมเนี่ย ดินเบาโอ้ยไม่ได้อยากได้ดินเบาแกะจนหมดแล้วเนี่ยใกล้จะกล่องสุดท้ายแล้วนะ เป็ด กล่องสุดท้ายแล้วเจ้าพระคุณขอให้เป็นของแท้ อีตัวอะไรอ่ะ ไม่มีของแท้สักอันเลยโดนป้าหลอกเหรอเนี่ย
หลอกเด็กได้สบายใจได้มาตั้งหมื่นหนึ่งเก็บของหนีดีกว่าเราต้องรีบหนี
ป้าคะป้าจะเก็บร้านไปไหน
ก็หนีสิจะอยู่ทำไมหลอกเด็กได้ตั้งหมื่นหนึ่งอุ้ยตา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 ย อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ป้าปิดร้านแล้วป้าปิดร้านแล้ว
ไม่
ทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ป้า ป้าหลอกหนู
ฮะ ป้าไม่ได้หลอก
เมื่อกี้ดูเปิดทุกอันอะมีแต่ของเล่นเด็ก
อ้าวลุงซื้ออะไรไป
กล่องจุ่มไง
ก็กล่องจุ่มก็กล่องสุ่มไงดูจะรู้ได้ไงว่าข้างในเป็นอะไรมันสุ่มไงไม่เซอร์ไพรส์หรอป้าไปแล้วป้าไปแล้วป้าจะรีบกลับบ้านเราไป
ป้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ป้าโกงหนู
ป้าไม่ได้โกงป้าบอกแล้วป้าขายกล่องสุ่มหลบสิ
ก็ป้าบอกว่ามันแท้ ของแท้
กล่อง ของแท้ original ถูกกล่องเลยป้าทำเองกับมือ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สุ่มก็สุ่มป้าก็สุ่มเองกับมือสุ่มใส่เองกับมือแท้ๆไปแล้วไปแล้วเกะกะเกะกะขวางทางขวางทางหลบไป
ไม่น่าซื้อของของป้าเลยเราได้โง่จริงๆ ต้องซื้อของให้ระวังแล้ว
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ